ต้องเรียนว่าวันนี้เป็นวันดีมากๆของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่ทางบริษัท ดี เอส จี International ประเทศไทยจำกัด ร่วมกันกับมูลนิธิที่ทำหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคม ผู้สูงอายุของกรมกิจการผู้สูงอายุ ความร่วมมือกันเนี่ยจริงๆเริ่มตั้งแต่การทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วว่าจะมีความร่วมมือระหว่างผ้าอ้อมสำเร็จรูปยี่ห้อ Certainty ที่จะสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเปิดตัวเรื่องของโครงการอิ่มบุญนะคะไปกับ Certainty คูณเก้ามูลนิธิ เพราะว่าทาง Certainty ร่วมกันกับกรมกิจการผู้สูงอายุและมูลนิธิ ที่ดูแลผู้สูงอายุในกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ มีการเปิดตัวเรื่องของการบริจาคผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับผู้สูงอายุที่มีความต้องการผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่สนใจในการที่จะบริจาคผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยเข้าไปใน เว็บไซต์ของ Certainty นะคะ แล้วก็ไปเลือกโครงการอิ่มบุญกับ Certainty คูณเก้ามูลนิธิ แล้วก็เลือกง่ายๆค่ะ ก็คือเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะเลือก ผลิตภัณฑ์แบบไหน พอเลือกเสร็จแล้วก็เข้าไปเลือกอีกว่าจะส่งมอบให้กับมูลนิธิไหนบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละมูลนิธิเนี่ยค่ะมีเก้ามูลนิธิก็จะดูแลผู้สูงอายุตั้งแต่เหนืออีสานกลางใต้เลยนะคะ แล้วก็ทาง Certainty ก็จะส่งผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆมาให้กับ ผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็ถ้าท่านมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงบ้านผู้สูงอายุ แต่ว่าทางบริษัทก็จะจัดส่งให้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับดีมาก แต่อย่างไรก็ตามก็อยากเชิญชวนประชาชนนะคะ ที่มีศักยภาพมาร่วมกันบริจาคผ้าอ้อมสำเร็จรูปภายใต้โครงการนี้เนี่ยให้กับทางผู้สูงอายุค่ะ สัดส่วนของผู้สูงอายุที่ต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะติดเตียงเนี่ยจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นต่อวันนะคะ ในขณะที่ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะติดบ้านอาจจะใช้ไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวัน ถ้าเกิดคำนวณไปในแต่ละเดือนแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเราก็คาดหวังนะคะว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านที่อยู่ในภาวะเหล่านี้เนี่ยจะมีผ้าอ้อมสำเร็จรูปใช้ โดยที่ไม่ต้องใช้ งบประมาณในการที่จะไปไปซื้อซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ มีความร่วมมือกับภาค ประชาชนและก็ภาคเอกชนที่จะทำให้เกิดสังคมแห่งการเอื้ออาทรร่วมกันด้วยผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านผู้สูงอายุเองของเรามีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนในขณะนี้นะคะแล้วก็กระจายอยู่ตามศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุต่างๆก็คาดหวังว่าใน ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ะจะอยู่ในภาวะที่ ขับถ่ายได้ลำบากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มติดติดเตียงก็คาดว่าในแต่ละท่านเนี่ยจะน่าจะได้ รับการสนับสนุนผ้าอ้อมสำเร็จรูปประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นต่อวันนะคะ
อย่างที่ท่านอธิบดีได้ได้เรียนแล้วนะครับว่า ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่มีความสามารถในการดูแลสิ่งเหล่านี้บริษัทเองหลังจากที่ได้มีลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยเราก็พยายาม ร่วมมือกันในการที่จะทำอย่างไรให้ ส่งมอบสินค้าที่ดีแล้วก็บริการที่ดีเนี่ยให้กับ ในแง่ของผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ที่ มากประสบการณ์ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยได้ รับบริการสิ่งเหล่านี้แล้วก็สินค้าที่ดีในการที่จะได้ไปใช้ครับ
นะคะว่าผู้สูงวัยนี้เป็นศูนย์รวมใจของครอบครัวนะคะ วันนี้เนี่ยในคนหนึ่งร้อยคนเรามีผู้สูงวัยถึงยี่สิบคนแล้วนะคะก็อยากจะให้ สมาชิกทุกคนน่ะในสังคมได้ เข้าใจแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันกับผู้สูงอายุอย่างเอื้ออาทรกันมากที่สุดนะคะ